น้ำมันนี้เขาก็ซื้อตั้งห้า
อืม
แต่ทั้งสองงามเลย
กว่าเราได้ไปขายให้เขาเมียนธรรมดาตัวเนี่ยนะ
โอ้
โอ้มันหลายขั้นตอนเลย
สะมาแล้วก็มีแมงหงายได้ลูก
อืม
นางควักอยู่หันกับแมงก็แห้ง
เป็นชั่วโมง
อืม
เป็นชั่วโมง
ขายนะเลยบัดนี้ขายตองแล้วเท่าเลยห่อแล้วเท่าเลย
ตรงละสี่สิบห้าสิบ
อ๋อ นี่ล่ะเขาว่าเนาะอัน ของสูงราคาต่ำนะ <laughs> ซะจนว่า เมื่อยแล้วมาขายก็สี่สิบห้าสิบ
ที่ตะเกียบเดี๋ยวขายแปดสิบขายร้อยพุ่นละ
หอมร้อยหมดแล้ว
บ่เดี๋ยวนี้บ่
เออ
โอ้เฮาก็
มันนี้เตะคนมาสงกรานต์แน่เลย
เขาเอ็ดเขาเอ็ดสองเกต
เขาอีสองเกตสามเกตหมดแล้วเกตห้าสิบเกตร้อย
เกตห้าสิบ ขายดีมันนี่ขายเก้าบาท
เดี๋ยวนี้ก็ เอาพอด้ามพอดีเอาอย่าไปเอาหลายๆ เอาพวกเขาพวกเขาซื้อเถอะ
เด็ก
อืมกระไรกระติกเอานี่นะใส่โค้งอยู่นี่
อืม
เออลงไป ยาซาเอ้ย
หาสิไป
ว่าคันไม่ได้แหมมันไต่ลงมาแต่ห้างมันมาเจอเจ้า
หืม
กวักกันเลยมีกวักกัน
ว่าอยู่บนหูมันเลย
เกิดว่าเพิ่นส่งมาแต่สิเลยอ้าวมีมาแต่สิเลยก็มาแต่ว่าเจ้า
มันไต่ลงมาจะห้างหันรถไต่ลงมาเจอยืยๆได้
อืม
แต่เม็ดไล่ อ๋อ
แล้วเราบ่ปานนี้
แล้วแล้วพอแหมไม่ใช่ทันแล้ว
อืม
มันก็ไต่เหเอ้า
โอ้เอ็ดอันนี้บ่ปานนี้ เบน มาทำช่วยนะ <laughs>
แล้ว
เกะกะเลาซื่อ
โอ้ข่อยถ่ายเอาวิดีโอไว้
ขั้นตอน
ไปนั่งก็ได้ไปนั่งอยู่หุ่น
เก็บเพื่อก้อนเก็บเพื่อก้อน
หรือว่าไปทักทายฟ้าใสนี่ไหมทักทาย
ทักทายหยังเลา แม่นหลับแล้วติ
บ่รับง่ายดอก